แม่
แม่นครับ
แต่ไปรอน้ำมูรอหลุดน้ำมู
เพิ่นร้องเพลงทำไหม
แม่นครับ
เออเพลงอย่าง
เสียน้ำตาที่คาโฟ
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
อาจจะยัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับผมเพลง โล
อันนี้คือแสดงว่าอยู่ไกลกันอีหลีแล้วเริ่มเป็นนั่นสิ
กหลังความเศร้าครับ
โลกหลังความเศร้า
ครับ
เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าถึง
ถึงแล้ว
เชื่อแล้วว่ามาถึงขอครับ
ใจเย็น
เจ้า
ว่าเหรอตัว เกิดตั้งไผ่บ่เกิด กลัวแล้ว
ห้วยเกือบในเขาใกล้หลังความใต้
เกือบในไก่ความตายอีหลีบ่มึง เก้าอี้มีเยอะแต่ว่านั่งแล้วตกหลุมอยู่คนเดียว มันเลือกแล้วน้องมันเหมือนเกมโชว์นั่งเสร็จใครพูดอะไรเสร็จมันจะตัดออกทีละคน เกือบบอกเรานั่งไก่โลกเรามันนั่งไก่โลกพอ
พี่บอลต้องเฝ้าถามแล้ว
ไอ้
ดงเด่งโมโหแล้ว
มันบอกว่ากูอีเราจียังเหยียกูนั่งอยู่ กับพวกเปลี่ยนผมนั่งไงมันเนี่ย
บอกเราจะขอมาอยากนั่งบอกใครบอกนะโมอยากขอไปนั่งโคตรจะเลิศ โอ้ย นั่งไก่โลกบอกเลยเอ้ย อ่ะ
ครับ
เราพูดถึงเพลงอะไรนะ
ใส่ระวังกันพอเพลงประกอบ
มีโอกาสเฮ็ดเพลงประกอบโลกหลังความเศร้าครับชื่อเพลงโลกหลังความเศร้า
ครับ เล่าเกี่ยวกับอะไรเพลงนี้
มันก็จะเกี่ยวเล่าถึงแบบว่า ความคิดถึงนั่นแหละครับความคิดถึงส่วนใหญ่ก็เป็นความคิดถึง ความที่ความอบอุ่นในหัวใจอะไรแบบนี้แหละครับ
ครับ ครับกันไปฟังกันได้
ไปฟังกันได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามผลงานการแสดงหนังเรื่องแรก
ครับ
ของโจอี้นะ
นะครับ
เนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเฮาเซิร์ชมาอีกคนหนึ่งตัวแสดงรัก
เมื่อ
เฟิร์ส หมดมาเลยลูกละมา
มาล่ะมันไม่อย่างสดกว่านี้แล้วขึ้นเลยลูก เป็นกันเองแห้งไปนั่งโตนั่น
ไอ้ตัวมอบมรดกไว้ให้
ปึ๊บ
นั่งดีๆได้ล่ะหงายหลังปิ่นทองเลย
นี่หลักขอเสียของการเกิดเป็นเด็กหน่อยผู้ใหญ่เฮ็ดอย่างเมื่อต้องเฮ็ด มืดขึ้นมาแล้วถามมืดต่อก่อนไหม มืดถามแน่ภาคเนี่ย เลิกทุบหรือยัง เลิกทุบหรือยังภาคนี้
อ๋อ ทุบไปเยอะเลยครับภาคนี้
ภาคนี้ก็ทุบเด็ก
ครับผมทุบไปเยอะเลยครับ
ทุบไปเยอะเลย
นักทำลายล้าง
เจ้าอย่าว่าอย่างน้ำนองเจ้า เป็นยังไงบ้างกับภาคนี้ของมืด
ภาคนี้ เซอร์ไพรส์อย่างกับผมหลายๆอย่างนะครับผม แล้วก็ เป็นบทพิสูจน์ที่ เฮ็ดให้เฮาโตอีกระดับหนึ่ง
ครับ
ครับผม แล้วก็ กดดันนิดนึง
ครับ
<laughs> ครับผมแล้วก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะเลยครับภาคนี้แต่ว่าเก็บไว้ก่อนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องเฟิร์สมาต่อที่สุดหล่อคนต่อไป เป็นยังไงแน่และภาค2นี่สำหรับเฮ้าคุณ
ภาคสอง ภาคสองนี่ผมไม่เจอใครเลย
ครับ
เจอแต่หมอกับพยาบาล
สร้างว่าแท้
สองคนนี้กับพ่อ ไม่เจอกัน
เล่นเรื่องเดียวกัน
เล่นเรื่องเดียวกันแต่ว่าเจอกัน
พอเจอกัน
บอก อันนี้บอกไว้ก่อน เพราะว่าอยู่โรงพยาบาล
โอ้แมนเพราะว่าในระหว่างถ่ายทำน้องเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
เห็นข่าวตอนแรกตายแล้ว
ว่าตายครับตาย ว่าตายครับลูกพี่ ยังไม่ได้ตายครับ
เห็นข่าวที่แรก จบแล้วว่าภาคมีบ่เนาะ
นี่คือเก่าครับไอ้
อันนี้ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชม ว่าการที่เราจะทำหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยเราต้องส่งนักแสดงคนหนึ่งเนี่ยไปสัมผัสโลกหลังความตายนิดๆมาเลย
ไปหาข้อมูล
ไปหาของคุณ ไปอินเสิร์ต เป็นอะไรเนี่ยอาการตอนนี้อัปเดตให้แฟนๆเนี่ย
ก็อาการก็ไข้แน่แล้วครับดีขึ้นแล้ว
แปลแม่ภาษาอีสาน
ดีขึ้นแล้วครับ
โอเค
หลังจากตกแค่นั้นไปก็ดีขึ้นแล้ว
อ่ะก็เดี๋ยวจะได้พบกับโด่งเด่งในบทบาทของในเรื่องสัปเหร่อที่เป็นจะได้ไปติดตามเมือง
อยากให้เบิ้ง
ครับ
นะครับก็ หลายสิ่งหลายอย่างในหนังภาคนี้ก็โอ้ มัน ไทยบ้านจักรวาลไทยบ้านนี่
ครับ
มันเก่ามา จักปีแล้วบ่แม่นสิ10 ปีแล้วบ่9 ปีเนาะ
9 ปีเราโตมากับจักรวาลไทยบ้านนะ
ใช่
แก่มากับจักรวาลไทยบ้านเลยแหละ
วิยาฟ้าว นะครับก็อยากให้ทุกคน ติดตาม ว่าวิธีการดำเนินเรื่องจักรวาลเฮาสิเป็นไปยังไงก็ฝากไว้น้ำครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมาที่อีกหนึ่งคนต่อไปนะครับเน็กเป็นจะในแนวการไทยท่าภาคสองเห็นว่าอุปสรรคหลายครับแทน
ก็ต่างกัน
กันนั่นแล้วล่ะท่านคู่เลยได้ดิ
ครับ ก็ มีซีนหนึ่ง
ครับ
กำลังเล่นๆกันแล้วก็ ซีนที่โจอี้เขาบาดเจ็บมานะครับ ตาต้าย่างเขามันใส่คำว่า พิการเดอะซีรีส์มันใส่คำนี้เลยครับเพราะว่าจังผมเองกับอย่างที่เห็นในโปสเตอร์นะครับทีแรกก็ต้องเตก็จะเขียนบทมาให้เดินปกติ
ครับ
นะครับแต่ผมกลัว ตัวละครเจิดไม่มีมิตินะครับผมก็ไปเตะฟุตบอลแล้วก็ทำให้เอ็นร้อยหวายตัวเองขาด นะ ขาดมาปุ๊บผมก็ทักไปขอโทษว่าแบบ <laughs> ผมไม่อยากให้มันเกิดเรื่องครับอาจารย์ต้องเตก็เล่นพิมพ์กลับมาคำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าขอบคุณมากๆคือต้องเตบอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันสวยงามเสมอ
ครับ
ผมก็อยากถามมันนี้ว่ามันสวยงามตรงไหนวะ
ถามเพื่อดงเด็กแน่
ต้องเด้งมาตามเครื่องอยู่ว่า ครับ ครับแต่ก็ต้องขอบคุณต้องเตที่ยังให้ผมได้เล่นนะครับแล้วก็
ครับ
ผมว่ามันมีมิติมากขึ้นนะถ้าให้ผมเดินปกติมันก็จะไม่มีอะไรเนาะอาจารย์เนาะนะครับแต่พอขาผมเป็นอย่างนี้
ครับ
มันดูลำบากมันดูเป็นสัปเหร่อที่สู่ชีวิตมันดูเป็นสัปเหร่อที่แบบว่า กูก็อยากได้เงินจากการทำศพอ่ะกูก็ต้องไป
แล้ว
นะครับ
ตาตาเอิญมายังก่อเรื่องนี้เอิญมายังก่อพี่กา
นะ การเดอะซีรีส์
เดอะซีรีส์
ครับผมใช่
นี่แต่คนเจ็บคนป่วยบอก
นะครับ
ตกลงมันดีหรือว่าดีจาน
ดี
ดีเขาก็จะเห็นอีกมิติหนึ่ง
ได้ครับ
น้ำเนาะ
ครับผมถือว่าเราเส้นไหว้ไปแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังนี้ก็ขอให้มันมีแต่เรื่องดีๆ
จากเรื่องนี้ ครับ ดีอยู่แล้วอันนี้แบบแอบแวะ1 นาที
ครับ
ทุกครั้งที่เรื่องนี้สร้างครั้งที่แล้วก็มีเรื่องราววันแถลงข่าวก็ฟาดไป700 ล้านแล้วรอบนี้ก็มีเรื่องราวระหว่างถ่ายทำ1,000 ล้านแน่นอน
อุ้ยพูดจริงผมขนลุกเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่หรอครับที่เขาใส่ใช่
ครับแมน
แม่นครับ
แมน
ครับครับ ครับ อะไรครับประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับผม
ครับโอเคมาที่คนสวยของเรานางเอกคนสวย อีกหนึ่งคน ถามเลยนะโม
จ้ะ
ภาคนี้คอดบอ ภาคว่าหันเห็นทองเบิดเรื่องเลย เขาเกิดเขาตายกันเลยถ้ากับทองอยู่คือเก่า
อืขอดดีวะนอ
<laughs> ต้องติดตามมันบอก
อยากให้เบิร์นดีว่าจ้ะ
เป็นจังไหนแน่น้ำภาคนี่ได้บทบาทของเขาที่ใดเลย
ก็ต้องบอกว่าดีใจก่อนที่ได้กลับมาเล่นสัปเหร่อ2เพราะว่าภาคแรกค่ะเบิ่งดีๆคือแบบเห็นแค่ท้องแต่ว่าไง ไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้เว้าเลยแต่ดีใจหลายค่ะท้องก็ผู้ใดนอ ท้องก็ผู้ใดอ๋อถ้าเป็นแฟนหนังน่ะจะมีแบบประโยคที่ ฮะ อ๋อแจ็ค
เขาเกิดเถียงกันบนเวทีแล้ว
มีปัญหากันนิดหน่อยค่ะแต่เดี๋ยวเคลียร์ได้
ผัวอยู่โรงพยาบาลเนี่ยทองมันไผวะ ต้องไปรอติดตามเนาะ
แมนแมนจ้าอยากให้เบิ่งจ้ะ
อยากให้เบิร์ครับ